โอเคมาถ่ายได้มา
อาจารย์อาจารย์ผมขออินเสิร์ตครับสามครับ
ฮะ
ครับขอถ่ายรูปเลยครับ
เอามาดีถ่ายป่ะ ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับวันนี้วิ่งที่ที่ลานเนาะแถวบ้าน แล้วก็ออกมาพระรามสี่เลยมาแวะเยี่ยม พี่สรยุทธที่ช่องสามหน่อย เพราะว่าเคยเคยเจอพี่สรยุทธเขาบอกว่าวันไหนแวะมาวิ่งมาแถวพระรามสี่มาแวะช่องสามหน่อย ก็วันนี้เลยมาแวะตามคำคำเชิญใช่ไหม
ครับครับมาเชิญอาจารย์ขึ้นไป
โอเค ผมวิ่งมาก็สุขุมวิทผ่านสุขุมวิทยี่สิบหกนะก็ดีนะซอยร่มเย็นต้นไม้เยอะ แล้วก็ ผ่านเข้ามาที่ถนนพระรามสี่นะไม่รู้แกแกมาไหมเนี่ยวันเนี้ย
มาครับมาแล้วมาแล้ว
มาแล้วใช่ป่ะ
รอเจออาจารย์อยู่
เอาจริงดิ โอเคก็ไม่ไรแวะไปทักทายเฉยนะเช้าวันจันทร์นะครับก็สวัสดีวันจันทร์ทุกคนนะครับ แม้กายจะลองว่าลาเพราะโลกทั้งใบบนบ่าหัวใจฉันยังศรัทธาชีวิตต้องดีกว่านี้ต้องเสียสละสิ่งใด ฉันยอมตั้งใจเต็มที่แค่เพียงรอยยิ้มของเธอคนดี ตราบใดที่สัญญาณชีพยังดีฉันยังมีแรงอาจมีวันท้อถึงคราวอ่อนแรงพักเดียวเดียวก็หายเพื่อคนที่รักเพื่อสิ่งที่หวังฉันจึงยังไหวตั้งเตือนหัวใจเตือนไว้ว่าฉันยังคงต้องไปต่อไป สัญญาณบอกให้ฉันไปเสียงใจบอกฉันทุกครั้งทำเพื่อคนข้างหลัง ทำเพื่อคนข้างหลังวันนี้ต้องมาวิ่งหน่อยเอาหมูกระทะออกเมื่อวานกินหมูกระทะเยอะไปหน่อยครับ
สวัสดีครับ
ผมผมเดินได้แถวนี้ก่อนนะแป๊บนึงกี่โมงแล้วเนี่ย กี่กี่โมงละ เดี๋ยวพาไปดูร้านข้าวแกงหน่อย เมื่อกี้วิ่งผ่านร้านข้าวแกงมาน่ากินดิ นี่อยู่ถนนพระรามสี่นะครับก็ มีร้านหมูทอด อร่อยไหมเนี่ยร้านเนี้ย
ครับตรงนี้เลยครับ
โอ้โหนี่อะไรเนี่ยแค่หมูเหรอ
ครับ อะไรดีครับ
โอเค
เดี๋ยวผมน้ำเต้าหู้ให้ไหม
ไม่เป็นไรครับ จริงแล้ววิ่งแถวนี้มาหลายรอบนะครับแล้วก็วิ่งมา แต่ว่าไม่ได้เจอพี่สรยุทธครับเพราะตอนนี้วิ่งทะลุมาก็กลับบ้านได้วิ่งสั้นๆเช้าๆนะครับก็ ทะลุสุขุมวิทได้ก็ เส้นทางก็ ดีอันนี้อยู่ถนนพระรามสี่นี่ผมย้อนกลับมาเมื่อกี้พอดีผ่านร้านข้าวแกงเดี๋ยวพาไปดูร้านข้าวแกงหน่อยน่ากินดี เนี่ยแถวนี้ก็มีร้านน่าจะขายพนักงานแถวนี้แหละแถวนี้มีออฟฟิศเยอะ อ่ามาลองดูหน่อย โอเคไม่รู้พี่สรยุทธแกจะ รู้ว่าเรามาเอ้า สวัสดีครับมาดูร้านข้าวแกงหน่อยร้านนี้วิ่งผ่านหลายรอบแล้ว อร่อยไหมร้านนี้ อร่อยมากโอ้โห ขออนุญาตถ่ายได้ไหมจ๊ะ ถ่ายอาหารหน่อยนะ โอ้โหน่ากินนะเนี่ยเพราะเราวิ่งผ่านหลายรอบแต่เราไม่ได้แวะกินเพราะว่าถ้าเรากินแล้วคงไปทำงานต่อไม่ไหว อันนี้อยู่ก่อนถึงช่องสามนะครับ อ่าโอเค ฮะ อะไรนะ เอาไม่ไหวอย่าได้วิ่งไม่ไหว เดี๋ยววันหลังแวะมาทานนะ เอาถ่ายไลฟ์ได้เปล่า
ฮะ
เอาโอ้โห ทัพพี ขายดีเลยนะเนี่ย
ขายดีดีดีจนจะเลิกแล้วค่ะ
ขายถึงกี่โมงเนี่ย จะเลิกแล้ว
จะเลิกแล้วค่ะ
ทำไมอ่ะ
ไม่ไหวแล้ว
รวยไป
สามปีเป็นหนี้ล้านกว่า
เอาแล้วขายดีได้ไงอ่ะ
ก็ไม่ยอมหยุดขายไงก็ต้องทนขาย
อ๋อ สู้ๆนะ
แล้วจะทำไงล่ะคะ
โอเคครับน่าทานมากเลย วิ่งผ่านมาแล้วไม่เคยได้ทานเลยผ่านหลายรอบแล้ว โอเคครับสู้ๆนะโอ้ร้านใหญ่โตเนี่ยที่นั่งเยอะแยะ
ใหญ่จะต้อง
เอามาถ่ายกันหน่อยมา
มามา
เอามาเอามา
พี่ขายด้วยก่อน
โอ้โหมีนางกวักเพียบเลย อย่างนี้จะขายไม่ดีได้ไงเนี่ย นะแบบกวัก
กวาดไม่อยู่อะค่ะ
จริงเหรอ
เพื่อนเรียนรุ่นเดียวกันนะเรียนที่วิศวะเพื่อนอ่ะ
โอ้ย นะครับ อ๋อแม่ค้าอารมณ์ดีอย่างนี้ขายดีอยู่แล้ว
หนึ่งสอง
พี่เพนเหรอเนี่ยชื่ออะไรจ๊ะ
ชื่อคิม
คิมพี่คิม
อ่า เรียนรุ่น
โอ้ โห
พี่เป็นรุ่นพี่ปีหนึ่ง
อ๋อร้านเจ๊คิม
ขอขอขอถ่ายเลยค่ะ
สวัสดีครับพี่ เอาถ่ายเลยจ้ะ โอ้โห
อ่าเดี๋ยวมีคนถ่ายให้ นี่เขาบอกว่ามาจะขอถ่ายรูปบอกมาไม่ทันแล้ว
อ่าอ่า อันนี้ไข่พะโล้เนี่ยหม้อเบอเริ่มเลยเนี่ย
ใช่
โอเคขายดีนะครับ
ค่ะ
อยู่ก่อนช่องสามนะนิดนึง
ค่ะ
โอเคไปแล้ว โอเคครับ โอ้มีนักวิ่งมาด้วยหนึ่งคน ไปละโอเค ผมไปวิ่งต่อละเดี๋ยวไม่รู้ ถ้าไงก็ไปดูช่องสามต่อแล้วกันนะ สวัสดีทุกคนนะครับคิดถึงทุกคนที่แสนดีไม่ได้วิ่งนะแต่ที่เมื่อวานเหนื่อยมากเลย ก็ให้พักก่อนนะครับ แล้วก็ เมื่อวานก็สนุกดีไปกินหมูกระทะกับพี่ชายเออก็ทำอร่อยดีนะเออ แล้วก็เลยต้องมาวิ่งเอาไขมันออกหน่อยเช้านี้ก็มีงานแต่เช้านะครับ ก็มีงานเปิดงานเออแต่วันนี้ก็จะเป็นแปลกเพราะว่า ผมไปเปิดงานแล้วก็พี่หมอจะมาพูดบรรยายต่อกันเออแปลกดีเหมือนกัน งานเกี่ยวกับเรื่องโรคคนเมืองนะครับแล้วก็แปดโมงที่พารากอนแล้วก็ แล้วหมอก็จะหมอสัญชัยจะพูดต่อเออก็ไม่เคยนะเปิดงานแล้วให้พี่ชายจะพูดสวัสดีครับพี่ แล้วก็สายๆก็มีประชุมหน่วยงานนะครับ ก็คงวุ่นๆทั้งวันเมื่อวานไป งานศพที่ เอ่อมินบุรีนะครับของพนักงานเพื่อนเพื่อนเพื่อนร่วมงานเราที่ถูกรถชนนะก็แสดงความเสียใจด้วยนะครับ กรณีรถชนที่ทำสวนอยู่อ้าวไปแล้วอ่ะผมส่งถ่ายนะ
ครับ
สวัสดีครับผมจะได้เดินละเออ
สวัสดีครับอาจารย์เรื่องเล่าเช้านี้ครับผม
ฮะ
แต่เรื่องเล่าเช้านี้
เอาเรื่องเท่านี้นะโอเค
ไปมาต้อนรับอาจารย์ครับ
ไปสวัสดีครับงั้นเดี๋ยวพวกเราไปดูเรื่องเท่านี้ต่อผมจะได้วิ่งต่อละโอเคครับ